ค่ะ วันนี้เป็นเมนู ผักบุ้งน้ำแดงค่ะ ผักบุ้งน้ำแดงค่ะบ่ได้คือเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมกระเทียมสับ อันนี้เป็นเนื้อปลากระพงค่ะ จะมาทำผักบุ้งน้ำแดง ชุบแป้งแล้วก็ทอด แล้วก็ทำผักบุ้งน้ำแดงราด อร่อยอร่อยค่ะ เป็นเนื้อปลา แล่เอาแต่เนื้อมันแล้วก็เอามาชุบแป้ง ผสมแป้งโกจิ ใส่แป้งโกจิกับแป้งทอดกรอบผสมกันค่ะ เพื่อที่ทอดปลา ทอดเยอะและผสมหลาย อันนี้ผักบุ้งค่ะ สิผัดน้ำแดง เตรียมเครื่อง แล้วก็ชุบแป้ง ผักบุ้งน้ำแดงราด อร่อยอร่อย ขาดบ่ได้คือกระเทียมนี่แหละค่ะ ทั้งชุบปลาทั้งผัด ผักบุ้งน้ำแดง ถ้าเป็น ถ้าเป็นตามสูตรเขาเขาจะใส่ไอ้ซอส ซอสสีแดง ผักบุ้งน้ำแดง ไม่ใช่ร้านอาหารนะคะ เป็นครัวบ้านๆนี่แหละ แต่เวลาทำกับข้าวแล้วทำพร้อมกันนะมันก็ต้องใช้หลายเตา มันสะดวกในเวลาทำอาหารมันไม่ ไม่เสียเวลา ถ้าทำอาหารสองอย่างสามอย่างก็ ก็จะใช้เตาหลายเตาแบบนี้ ใช้เตาพร้อมกันมันก็ต้องใช้หลายเตา นี่เป็นปลากระพงชุบแป้งเพื่อจะเอาน้ำ น้ำไอ้นั่นน่ะมันราดกับ กับปลาชุบแป้ง ผักบุ้งน้ำแดงอ่ะเอามาราด อร่อยค่ะ ปรุงรสก่อนค่ะแล้วค่อยใส่น้ำ ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสภูเขา หลักๆเลยคือเห็ดหอมเนี่ย รสดีหน่อย เติมน้ำค่ะ พอน้ำร้อนแล้วก็จะใส่แป้งใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งน้ำแดงก็จะน้ำแดงแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผักบุ้งน้ำแดง ปลากระพง ชุบแป้งทอดกรอบ ราดกับน้ำแดง เอาน้ำแดงราด อร่อยอร่อยค่ะ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาพัดถิ่น สวัสดีเด้อค่ะ